ครับ สวัสดีครับ ทุกท่านนะครับ วันนี้มาชม อะโวคาโดที่ทำการทาบกิ่งเอาไว้นะครับ เมื่อ เดือนกว่าๆนะครับ เกือบ2 เดือนที่แล้วนะครับ ก็จะเห็นว่า มีรากออกมานะครับ มีรากออกมาในตุ้มเนี่ยนะครับ เต็มเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะทำการตัดนะครับ ตัดออกโดยจะไม่เตือนก่อนนะครับ เพราะว่า ข้างในเราได้ ลอกเอา เยื่อออกนะครับควั่นกิ่งไปแล้วนะครับ อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ ติดแล้วนะครับ ครับตอนนี้ตัดมาเรียบร้อยแล้วครับ ก็ มีต้นงอกขึ้นมาต้นหนึ่ง เนี่ยงอกมาจาก ต้นตอเก่านะครับ งอกมาเดี๋ยวจะยังไม่เอาทิ้งนะครับ ยังไม่ตัดออกนะครับ เดี๋ยวจะมาดูข้างในกันครับว่า แผลเขาสมานดีหรือยังนะครับ เนื้อเยื่อติดกันดีหรือยังนะครับ แล้วก็จะได้ไปเตรียมตุ้ม ไปเตรียมถุงนะครับ เตรียมถุงเตรียมดิน นะครับ เพื่อจะทำการอนุบาลต่อไปนะครับ ครับเดี๋ยวมาชมกันครับ ครับ หลังจากทำการเอา เทปที่พันออกนะครับ ก็พบว่า แผลนะครับ ระหว่างต้นตอแล้วก็ กิ่งที่เราทาบนะครับ สมานกันดีแล้วนะครับ แต่เรายังไม่เอาเชือกออกนะครับ นะถ้าเราตัดเอาเชือกฟางออกเนี่ยนะกลัวมันจะอ้านะครับ หรือหลุดออก นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะ มัดเอาไว้ก่อนนะครับ แล้วค่อยไปลงถุงชำนะครับผม ครับ ตอนนี้เรามาดู กิ่งทาบที่เราทำการชำเอาไว้ในถุงดำนะครับ ถุงเบอร์ 10นะครับ เนี่ยครับ ก็จะเห็นว่าเรายัง คงเชือกฟางที่มัดเอาไว้นะครับ ยังไม่เอาออกนะครับ เพื่อไม่ให้ เกิดการฉีกนะครับของต้นตอแล้วก็ต้นพันธุ์ดีนะครับ อันนี้ก็จะมีต้นอ่อนที่เกิดขึ้นมา งอกออกมาจากต้นตอ เราก็จะทำการโน้มอาจจะทำการโน้มมาแล้วก็เสริมรากให้เขานะครับ เพื่อความแข็งแรงนะครับ อันนี้เช่นเดียวกันนะครับ มี เชือกฟางอยู่นะครับ เดี๋ยวจะเอามีดโกนมากรีดออกนะครับ ไม่งั้นอาจจะ มีปัญหาได้นะครับ ในอนาคตนะครับ นี่ก็ฟื้นแล้วนะฟื้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งสองต้น นะครับ ครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับที่ ติดตามรับชมนะครับ โอกาสหน้าจะมาอัปเดตนะครับ ต้นที่ทำการทาบกิ่งแล้วก็ต้นเสียบยอดพวกนี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ